การละเล่นไทย มอญซ่อนผ้า วิธีการเล่น ผู้เล่นที่ไม่ใช่ผู้ซ่อนผ้า นั่งล้อมกันเป็นวงกลมและเว้นระยะห่างพอสมควร ผู้เล่นที่นั่งอยู่ในวงต้องนั่งอยู่เฉยๆ โดยเอามือวางไว้บนตัก และไม่สามารถหันไปมองข้างหลัง หรือมองผู้ที่ถือผ้าอยู่ ที่สำคัญไม่สามารถบอกผู้ที่ถูกซ่อนผ้าว่ามีผ้าซ่อนไว้อยู่ข้างหลัง ผู้ที่ถือผ้านั้นจะต้องเดินไปรอบๆวง และผู้ที่นั่งจะต้องร้องเพลงมอญซ่อนผ้า จากนั้นผู้ซ่อนผ้าจะต้องแอบซ่อนผ้าไว้ข้างหลังผู้เล่นที่นั่งอยู่คนใดคนหนึ่ง และให้เดินวนรอบวงอีกหนึ่งรอบ เพื่อแสร้งทำเป็นเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้ที่ถูกซ่อนผ้าจะต้องลุกขึ้นมา ไล่ตีผู้ซ่อนผ้าโดยการวิ่งไล่รอบรอบวง ให้ทันเวลา ส่วนผู้ซ่อนผ้าจะต้องวิ่งมานั่งร่วมวงในที่นั่งที่มีที่ว่าง หากผู้ที่ถูกซ่อนผ้าไม่สามารถไล่ผู้ซ่อนผ้าทัน ผู้นั้นจะต้องกลายเป็นผู้ซ่อนผ้าเอง เรามาดูวิธีการละเล่นมอญซ่อนผ้ากันนะคะ
มอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอมอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไปนู่นไปนี่ฉันจะตีก้นเธอ
หลังจากที่เด็กๆดูวิธีการเล่นมอญซ่อนผ้าจบลงไปแล้วนะคะ เรามาฝึกร้องเพลงมอญซ่อนผ้าไปพร้อมกันนะคะ มอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ อีกหนึ่งครั้งนะคะ มอญซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ การละเล่นมอญซ่อนผ้านะคะ ช่วยฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ สามารถฝึกทักษะความคล่องแคล่ว ทักษะการสังเกต และเป็นการฝึกไหวพริบที่ดี